รวมคำถามคนละครึ่งพลัสที่หลายคนสงสัย ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 68 นี้ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มของวันนั้นๆเลยนะคะ คนละครึ่งใช้จ่ายกับทุกร้านได้ไหม ใช้ได้กับร้านที่เข้าร่วมโครงการค่ะ สังเกตจากป้าย หรือว่าถามพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ค่ะ สินค้าและบริการที่เข้าร่วมนะคะ ก็มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็สินค้าทั่วไป ร้านนวดสปาต่างๆ แล้วก็ขนส่งสาธารณะอันนี้ใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นลอตเตอรี่ของมึนเมาแล้วก็บัตรเงินสดรวมทั้งของที่ไม่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้นะ ก่อนใช้คนละครึ่งค่ะ เราจะต้องเติมเงินเข้า G Wallet ก่อน เติมผ่านธนาคารที่เราใช้ก็ได้ค่ะ ไม่เสียค่าธรรมเนียม เติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ จะทยอยเติมวันละ 50 100 200 ตามที่สะดวกก็ได้ หรือจะเติมยอดให้เท่ากับคนละครึ่งที่เราได้รับไปเลยก็ง่ายดีค่ะ จะได้ไม่ต้องเติมหลายรอบ วงเงินวันละ 200 บาท ถ้ากิฟเอาไปซื้อของเช่น รวมแล้วได้ 400 บาท ใช้คนละครึ่งกิฟก็ต้องจ่ายเอง 200 รัฐจ่ายอีก 200 วงเงินคนละครึ่งของวันนี้ก็จะหมดค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะได้วงเงิน 200 บาทเหมือนเดิม ใช้วันละไม่กี่บาทนำยอดที่เหลือไปทบกับวันอื่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ ก็ยังคงได้วันละ 200 บาทเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าในวันนั้นใช้ไม่ถึง 200 ยอดที่เหลือก็จะนำไปรวมกับสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นกิฟได้วงเงิน 2,000 บาท วันที่ใช้คนละครึ่งใช้ไปแค่ 100 บาท ยอดทั้งหมดของกิฟค่ะก็จะเหลือ 1,900 บาท ใช้จ่ายครั้งแรกไม่เกินวันที่ 11 พฤศจิกายนค่ะ ถ้าใครได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์จนถึงวันนั้นนะคะ สิทธิ์ก็จะถูกยกเลิกไปนะคะ